สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้เรามาเจอกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูแนนอีกแล้วนะคะ เนื้อหาบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ เนื้อหาบทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็น หนึ่ง ตัวชี้วัด สอง การเปลี่ยนแปลงทางเคมี สาม สรุปการเปลี่ยนแปลงทางเคมี และ สี่ กิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ ตัวชี้วัดมีหนึ่งข้อนะคะ วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร คือ การเปลี่ยนแปลงของสารชนิดเดียว หรือการทำปฏิกิริยาระหว่างสารสองชนิดขึ้นไป แล้วเกิดสารใหม่ ซึ่งมีสมบัติต่างไปจากสารเดิม และเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว จะทำให้กลับมาเป็นสารเดิมยาก หรือไม่ได้ค่ะ ปฏิกิริยาเคมี คือ ปฏิกิริยาที่มีผลทำให้สารมีสมบัติแตกต่างไปจากสารเดิมค่ะ นักเรียนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีสามารถสังเกตได้จากอะไรบ้างคะ ถ้านักเรียนยังไม่ทราบ เราจะไปหาคำตอบกันในกิจกรรมการทดลองเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารกันค่ะ กิจกรรมการทดลองเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่หนึ่ง อธิบายการเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ได้ ข้อสอง วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลูกโป่ง สอง ผงฟู หรือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต สาม น้ำส้มสายชู สี่ ช้อนตักสารเบอร์สอง ห้า ขวดพลาสติกค่ะ วิธีการทดลอง ข้อหนึ่ง เทน้ำส้มสายชูลงในขวด ประมาณหนึ่งในสี่ส่วนของขวด ข้อสอง ตักผงฟูใส่ลูกโป่ง สองช้อนเบอร์สอง ข้อสาม นำลูกโป่งไปสวมบนปากขวด ข้อสี่ จับลูกโป่งขึ้น เพื่อให้ผงฟูตกลงในขวด สังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะ บันทึกผลการทำกิจกรรมค่ะ ผลจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับลูกโป่ง จากการที่ผงฟูทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูคือ ลูกโป่งพองขึ้น แสดงว่ามีสารใหม่เกิดขึ้นค่ะ เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมกันค่ะ ผงฟูทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู ทำให้เกิดสารใหม่หลายชนิด และสารใหม่ที่ทำให้ลูกโป่งพองขึ้นคือ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร พิจารณาได้จาก หนึ่ง การเกิดตะกอน สอง การเกิดแก๊ส สาม สีของสารเปลี่ยนไป สี่ มีกลิ่นเกิดขึ้น ห้า มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ หก มีแสงหรือเสียงเกิดขึ้นค่ะ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร การสุกของผลไม้ เช่น มะม่วงสุกค่ะ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร การประกอบอาหาร เช่น ปลาทอดค่ะ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร การเกิดสนิมของเหล็ก เช่น ตะปูเกิดสนิมค่ะ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร การเผาฟืนค่ะ ผลดีของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร เช่น ใช้ในการทำยารักษาโรคค่ะ ผลดีของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร เช่น การประกอบอาหารค่ะ ผลดีของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร เช่น การสร้างวัตถุสังเคราะห์ต่างๆ ค่ะ ผลเสียของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร เช่น การเกิดปฏิกิริยาของสารบางชนิด อาจทำให้เกิดการระเบิดได้ค่ะ วันนี้เราเรียนจบแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร เรามาสรุปเนื้อหากันค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร หนึ่ง เกิดสารใหม่ ข้อสอง สมบัติของสารเปลี่ยนไปจากเดิม ข้อสาม เป็นการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบภายใน ข้อสี่ เปลี่ยนแปลงแล้วกลับเป็นอย่างเดิมไม่ได้ ข้อห้า ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเช่น การหุงข้าว การทอดไข่ การเกิดสนิมที่ตะปู การเผากระดาษ เป็นต้นค่ะ หลังจากเรียนจบกันแล้ว เรามาทำกิจกรรมการเรียนรู้กันค่ะ วันนี้ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนสามข้อดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารคืออะไร ข้อสอง การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารก่อให้เกิดผลดีต่อชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง และข้อสาม ให้นักเรียนสำรวจการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในชีวิตประจำวันมาห้าอย่างค่ะ ให้นักเรียนเขียนใส่สมุดวิทยาศาสตร์นะคะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูแนน หมดเวลาแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ